สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกบ้านสวนเราฝัน วันนี้ แดดร่มลมตก เดี๋ยวตามป้าส้มไปดู ตัดกล้วยหักมุกครับ
โอ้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 
ไม่ได้มาเดือน
โอ้ยร่วง
หนึ่งเดือนหนึ่งสัปดาห์หญ้า รกอีกแล้ว ใยแมงมุมเพียบ
คุณควรจะไปทางโน้นหรือจะไปทางถนน
ไปทางถนนครับ
มาค่ะ
ตรงนี้ร่องเยอะ
ตรงนี้ก็ล่องค่ะ นี่ค่ะ สองเครือค่ะนี่
นี่มันได้แล้วเหรอ
นี่หนึ่งเครือเนี่ยหนึ่งเครือนู่นข้างในนู่นหนึ่งเครือยังไม่ได้อันข้างในอ่ะยังไม่ได้ มันยังเขียวอยู่เห็นป่ะ แต่อันเนี้ยเปลือกมัน ค้ำแล้วอ่ะ
เดี๋ยวดูป้าส้ม จะ ล้มต้นนะครับ นะครับมาดู Wonder Woman จะโชว์การ
ลุงขวัญ
ตัดเครือครับ
ลุงขวัญเก็บภาพไอ้ดอกเหลืองให้หน่อยเนี่ย
อ้าวไม่เฉาะอันนี้อันนี้ใช่ไหม
ไหนอะต้นไหน <laughs> เดี๋ยวตัดผิดต้น
อยู่นู่น ป้าส้มต้องหาเนี่ยมุมมาอยู่ตรงด้านนี้ เรียบร้อยแล้วครับ อย่างที่ป้าส้มตัดเมื่อกี้ถูกแล้วนะครับแต่ว่ามุมอ่ะเราต้องหันมาข้างนอกเพราะว่ามันมีต้นไม้ตรงนี้เพื่อให้เขาล้มมาด้านนอก
ต้นไม้อาจจะแต่งกิ่งอยู่แล้ว
เอามันมีฝรั่งด้วยนะ มีสองลูกตรงเนี้ย
เราก็ไม่ได้กินหรอก
สามลูก สี่ห้าลูก
ไม่ใช่ห่อ ห่อก็ไม่ได้กินเพราะว่าเรามาเก็บไม่ทัน ก็เลยไม่ห่อ
ป้าส้มบอกให้เก็บภาพดอกไม้ อ่อมแซบเนี่ยเหรอป้าส้ม
ใช่สีเหลืองเรายังไม่เคยมี เดี๋ยวไปเก็บให้ครบทุกสีที่เรามี โอ้ มีดบ้านคนกลัวเมียนี่มันไม่คมเอาซะเลย
โอ้ได้หลายหวีเลยนะครับ เครือนี้
โอ้ย
เอาป้าส้มถ่ายรูปคู่กันก่อน สาม สอง เอามา เดี๋ยวยกไปเอง งั้นเดี๋ยวขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ แบกกล้วยก่อน